วันนี้เราจะมาทำข้าวหน้าหมูปิ้งอร่อยโหดโคตรจัดจ้านโคตรจัดจ้านกันครับ
กลายเป็น
5536 ครับ
4.53 กิโลนะจานนี้ก็ประมาณ
53 กิโลนะครับ
4.5 กิโลนี่แหละ
ขออนุญาตนะครับเจาะไข่แดง ไม้ละคำไปเลยนะครับ
น้ำตาไหลกันแล้วนะคะตอนนี้ทิชชู่ไหมคะ
ร้องไห้เสียน้ำตาเพราะหมูปิ้งอะบ้าง สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับวันนี้เราจะมาทำข้าวหน้าหมูปิ้งอร่อยโหดโคตรจัดจ้านโคตรจัดจ้านกันครับ
สวัสดีครับช่อง thefadd นะครับ เพราะว่าวันนี้นะฮะเรามี item มานำเสนอฮะนี่ไม่ใช่ item เรียกว่าเป็นวัตถุดิบดีกว่านี่หมูปิ้งมาเฟียฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นหมูปิ้งที่มีซอสที่รสชาติจัดจ้านมากๆผมเคยลองกินเปล่าๆนะคือรสค่อนข้างเผ็ดแต่ว่าก็อร่อยนะฮะกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวอ่ะจะอร่อยมากๆ
ถ้าใครอยากได้เผ็ดก็ทาซอสเพิ่มขึ้นไปอีกนะ
ก็คือเขาจะมีตัวซอสขายด้วยใช่ไหมปกติ
ใช่ครับเรียกว่าเป็นหมูปิ้งเผ็ดครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เขารสชาติจัดจ้านขนาดนี้เพราะว่าตัวเนี้ยมีส่วนผสมของพริกถึง3ชนิดในน้ำซอสของมันนะฮะ
ครับผม เป็นไง
ป้าลองดม ใช่ฮะ
กลิ่นพริกนำมาเลยอ่ะงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยเนี่ยวัตถุดิบเราก็ง่ายๆครับนี่ข้าวผมเตรียมมาแล้ว
มา
2.5 กิโลนะครับครับผมแล้วก็ที่เหลือก็คือหมูปิ้งมาเฟียของเรา
ครับผม
ครับผมแล้วก็ไข่ออนเซนจัดกันเลยคนละ50ไม้นะครับ
คือหมูเนี่ยผมว่าไม้ ค่อนข้างใหญ่นะ50 ไม้ก็
ใช่ครับ
น่าจะพอดีกับข้าวแหละเดี๋ยวลองเรียงดู
รูดลงงั้นเลย
รูดเลยเดี๋ยวไปล้างมือทีหลัง
ผมว่ามีแสบมือแน่นอน จริงๆไม่น่าบอกให้เขาเสียบไม้มาเลยนะครับผม
<laughs> ไม่ได้ครับปั้นแล้วเขาจะปิ้งยังไง ปั้นที่จริงถุงหนึ่งอ่ะ ที่เราสั่งเขามาเขาแพ็คไหมเราเป็นถุงละ10ไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมว่า2ถุงก็เต็มหน้าข้าวแล้วครับ
ครับผม โหนี่นะครับ ดูนะครับถ้าใครเคยกินแบบพวกบะหมี่กึ่งเผ็ดอะไรเงี้ยเนี่ยคือกลิ่นจะคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
กลิ่นฉุนความเผ็ดอะไรนี่แบบ
ปั้นเดี๋ยวจะเก็บน้ำซอสไว้ราดลงไปทีหลังด้วยพอซอสของเขาอะแซ่บมากๆ
ใช่ครับ นี่นะครับให้ดูซอส ที่อยู่ด้านในครับเราจะเก็บไว้ทุกถุงเลยนะไว้ราดข้าวเป็นน้ำซอสนะครับ จริงๆปกติอ่ะหมูปิ้งเขาจะนิยมกินกับข้าวเหนียวใช่ไหมแต่ผมว่าจริงๆอ่ะเรามาเปลี่ยนบ้างเพราะเรากินกับข้าวเหนียวบ่อยแล้วจริงๆกินเปล่าๆก็อร่อยอยู่แล้วนะนี่เปลี่ยนมาเป็นกินกับข้าวสวยเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้างแล้วจะได้เป็นแบบเหมือนกับเป็นข้าวหน้าหมูย่างข้าวหน้าหมูปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดูนะครับมือนะครับ
อย่าเผลอไปฉี่นะมันต้องล้างมือก่อนนะ
ครับ30ไม้ก็เต็มจานแล้วครับโป้ง
ถุงที่สี่
ครบแล้วครับคนละ50ไม้
ต่อไปราดน้ำก่อนไหม
ล้างมือก่อนเนี่ยครับทีหนึ่ง
ล้างมือ
โอ้โหโป้ง บอกเลยว่าแสบมือ หลังจากใส่หมูไป50ไม้แล้วนะครับนี่กลายเป็นกองภูเขาอย่างนี้เลยใส่ไข่ออนเซนลงไปนะครับนี่ไข่ออนเซนผม
ปึ๊บ มา วนๆให้ทั่ว
สีคือได้มาก
เพราะน้ำตัวนี้นะมันก็จะเป็นน้ำซอสมันของหมูที่ไหลลงไปใช่ไหม
ใช่ครับ
จะมีความหอม
โหน่ากินมากครับ
ปึ๊บขออนุญาตเทิร์นนะฮะ อันนี้เป็นจานเมลามีนะฮะเบาฮะน้ำหนัก1กิโล นะ เท่าไหร่ก็จะตัดน้ำหนักออกไป กลายเป็น
5536ครับ
4.53 กิโลนะจานนี้ก็ประมาณ
53 กิโลนะครับ
4.5 กิโลนี่แหละ โอเคครับก่อนจะเริ่มกินนะฮะต้องบอกว่าเมนูเนี้ยเรียกว่าน่ากินมาก
ใช่ครับเห็นแล้วแบบคิดถึงข้าวหน้าแบบหมูย่างสไตล์ญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เลยนะ
ใช่ครับคือ
ก่อนเริ่มกินนะครับหมูปิ้งมาเฟียเจ้านี้เนี่ยครับผมเขาบอกว่าหมูนุ่มเนื้อแน่นมันน้อยการันตีความอร่อยบายโกเปกเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อไปกินนะครับมี Delivery ด้วยผ่านทาง LINE แอดหมูปิ้งมาเฟียนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็นอกจากหมูปิ้งแล้วนะครับทางร้านเขายังมีน้ำพริกรสชาติจัดจ้านเช่นน้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาร้าหรือว่าไข่ต้มให้ไปกินคู่กันด้วยอันนี้มีแฟรนไชส์ด้วยนะสมมติใครที่อยากรับแฟรนไชส์ไปขายไปยืนเสียบหมูปิ้งมาเฟียขายหน้าบ้านหรือแบบไปตั้งที่ไหนอะไรเงี้ยก็ติดต่อทาง LINE แอดหมูปิ้งมาเฟียได้เลยเหมือนกันครับ
ครับผมโอเคงั้นลองเริ่มกินเลยไหมก่อน
เริ่มเลยผมไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวต้องจับเวลาด้วย 4.5 กิโลใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมงนะ
ครับอันนี้คือข้าวหน้าหมูปิ้งอร่อยโหดโคตรจัดจ้านนะครับ
4.5 กิโลนะฮะลองจับเวลาเริ่ม
ครับ หมูที่ซอสแน่นๆนะครับนี่นะครับ เผ็ดนำเลย
ครับ
แต่ถ้าหวานหอมของหมูปิ้งยังปกติยังอยู่นะ
คือเหมือนเป็นหมูปิ้งปกติแต่ว่ามีแบบกลิ่นหอมเผ็ดของพริกเข้าไปด้วยนะฮะอร่อยมาก หืมแซ่บมาก
เป็นอะไรที่กินเพลินมากใช่ครับ
ใช่ฮะ
สุดยอด
คือเคยไปกินแบบข้าวหน้าหมูย่างสไตล์ญี่ปุ่นครั้งหนึ่งอันนั้นผมว่าเพลินแล้วนะแต่พอมากินเนี่ยผมว่าคล้ายกันเลยแต่มันเด็ดตรงตัวเนี้ยมันมีรสชาติแซ่บด้วยฮะกินไม่เลี่ยน
ขออนุญาตนะครับเจาะไข่แดง ไม้ละคำไปเลยนะครับ
แค่หมูปิ้งอย่างเงี้ยผมว่า50ไม้ก็จุกแล้ว
ใช่ครับ
เอามากินกับข้าวอีก 2.5 กิโลอีก
ผมตอนแรกผมก็บอกแล้ว40ดีไหม
<laughs> ลองดูฮะลองดู
กินไปกินมาเผ็ด คือประมาณ5ไม้อย่างเงี้ยสำหรับคนชอบกินเผ็ดกำลังดี
ใช่ครับ
แต่พอกินเรื่อยๆเยอะๆอย่างงี้เริ่มเผ็ดขึ้นมาแล้วนะครับ
อืม
เนี่ยผมรู้สึกนะ
ฮะ
สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบทานเผ็ดอย่างเงี้ย
อืม
ไอตัวเนี้ยหมูอ่ะอร่อยอยู่แล้วนะแต่พอมีรสเผ็ดเข้าไปด้วยยิ่งนัวก็ไปใหญ่เลย
6 นาทีผ่านไปแล้วค่ะ
คือที่บอกว่ามันเผ็ดอ่ะมันก็ไม่มีแต่รสเผ็ดผมว่ากลิ่นกระเทียมกลิ่นเครื่องเทศลูกผักชีเนี่ยค่อนข้างชัดมาก
ครับผม คิดว่าครึ่งชั่วโมงหมดไหมครับ
ไม่หมดครับ
หมดไหมครึ่งชั่วโมง
ไม่ครึ่งชั่วโมงหมดไหมถามว่าจะกินหมดไหมดีกว่า
เหลืออีก20 นาทีจะหมดไหมคะ
ครึ่งชั่วโมงนะ
ครึ่งชั่วโมงปั้นว่าหมดไหม
ประมาณไม่หมดผมก็เลิกกินแล้ว
<laughs> กินไปเรื่อยๆเริ่มเผ็ดแต่พอกินกับข้าวเนี่ยโอเคอยู่นะ
ต้องตอนหลังต้องหามากินข้าวเยอะขึ้นแล้วกินหมูน้อยลง
ใช่ครับ คือที่จริง 4.5 กิโลแบบเนี้ยต้องบอกว่าถ้าเป็นในลักษณะการกินจุอ่ะมันยากกว่าแบบ5กิโลของอะไรที่เป็นน้ำน้ำอีกนะอันนี้มันเป็นเหมือนกับมันเป็นเนื้อสัตว์หมดเลยอ่ะข้าวแค่
ใช่ครับ
2.5 กิโลที่เหลือเป็นเนื้อสัตว์อีก2โลอย่างเงี้ยฮะกินค่อนข้างยาก
ตอนนี้ปากแดงจนมาขอบปากแล้วค่ะ
ปากแดงอะครับ
ขอบปากเบิร์นไปหมดแล้วค่ะ
ใครเป็นคนเติมลิปให้พี่ก่อนเริ่มถ่าย
อืม
น้ำตาไหลกันแล้วนะคะตอนนี้ทิชชู่ไหมคะ
ร้องไห้เสียน้ำตาเพราะหมูปิ้งอะบ้าง
13 นาทีผ่านไปค่ะ
เปิดข้าวมาดูก็รู้เลยว่ากินยังไม่ถึงครึ่งครับ
ตอนนี้นะ เริ่มใช้วิธีกินข้าวก่อนแล้วค่อยกินหมูทีหลังแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ มันไม่หมดสักทีครับ
15 นาทีแล้วค่ะครึ่งทางของ30 นาทีแล้วค่ะ
เทคนิคที่ถูกต้องจริงนะต้องกินส่วนหมูก่อน
อืม
เราค่อยมากินข้าวถ้ากินข้าวไปเรื่อยๆปุ๊บมันจะจุกแล้วมันจะกินพวกเนื้อสัตว์ได้ช้ามาก แต่ตอนนี้ผมมั่วตัวแล้วครับยังไงผมก็จะเอาให้หมด
18 นาทีแล้วค่ะ
เออบ้างเอาความ
อิ่มอิ่ม
ผมเห็นหมูคุณเหลือเยอะมากๆเลยนะครับ
ไม่โป้งเพราะว่าหมูเขามีความนุ่มอยู่
อ่า
นี่สังเกตเห็นปะ ปกติหมูปิ้งบางที่นะครับจะเป็นแบบเนื้อทั้งหมดเลยแล้วมีมันอยู่ตรงท้ายนิดนึง
อืม
แต่อันนี้เป็นลักษณะของเนื้อสลับมันกับเนื้อสลับมัน
คือเขาย่างมาแห้งแต่มีความนุ่ม
ครับ
แล้วชั้นของมันอ่ะไม่หนาเกินไปด้วย
ครับผม
ใช่ไหมครับ
เอาหมูไปเพิ่มมา
อ่าฮะ
ตัวไม่พอดี
เอาข้าวผมไหม
ไม่เป็นไร นี่ครับข้าวผมก็หมดแล้วนะครับ
ครับผม
เอาไปเสียบไม้คืนได้ไหมเนี่ย
22 นาทีแล้วค่ะ8 นาทีหมดไหมคะพี่ปั้น
ไม่มี
25 นาทีแล้วค่ะ
40 นาทีป่ะ40 นาทีถือว่ามีพัฒนาการแล้วเชื่อผมผมเคยเจอโจทย์อย่างนี้
อืมอืม
เคยกินเป็นชั่วโมงฮะ
เหลือกี่ไม้วะ
นับไม่ไหว
ผมดูไว้20กว่าแล้ว
มีการบล็อกอยู่เกิดขึ้น 10 นาทีสุดท้าย พี่โป้งหมูเหลือแค่3ไม้แล้ว
กับข้าวอีก1 กิโล
ทำไมเท่าเดิมเนาะ ทำไมตอนน้องบอกตักข้าวว่าพอแค่นี้ผมไม่เชื่อ
บอกแล้วพอปะ
เอาอีกเอาอีก
7 นาทีสุดท้ายค่ะ ใจบ่อยเนาะ
ปกระดูเหมือน
เหลืออีก5 นาทีครึ่งค่ะ
อย่าหายจะกิน
ใช้มือแล้วค่ะ ไม่มีช้อนส้อมแล้วค่ะตอนนี้ 3 นาทีครึ่งค่ะ 1 นาทีสุดท้ายค่ะ
ยอมยอม
Uncle Roger ของเรา อีก 20 วิค่ะ 40 นาทีแล้วค่ะ
มันบอก30ไม้
อ๋อเอามาอีก 30
สามวัน
มาปิดคลิป
ย้อน
เร็วข้าวยังไม่หมด
ไปเร็ววัยรุ่น
กดปากด้วย 44.29 นาที
ครับก็
ฝากผลงานครับ
ลองไปหากินกันดูนะครับหมูปิ้งมาเฟียนะครับใครอยากได้หมูปิ้งมาเผ็ดๆนี่เผ็ดเลยนะ
ครับผม
ปากแดงไปหมดแล้ว
ครับผม
ตอนแรกเหงื่อแตกด้วยแต่ตอนนี้ผมอิ่มจนต่อมเหงื่อไม่ทำงานแล้วมั้งครับ
ครับผมเป็นหมูปิ้งที่อร่อยมากฮะแล้วก็มีไม่กี่เจ้าหรอกในไทยที่ทำหมูปิ้งรสชาติเผ็ดอย่างนี้ฮะ
ครับก็ไปสั่งได้ครับที่ LINE แอดหมูปิ้งมาเฟียครับหรือว่าแฟรนไชส์ก็มีครับแฟรนไชส์หมูปิ้งมาเฟียนะครับแล้วก็ทางไลน์ยังสามารถสั่งน้ำพริกรสจัดจ้านน้ำพริกตาแดงน้ำพริกปลาร้าไข่ต้มไปกินแก้เหมือนได้อีก
โอเคครับอย่าลืมกดติดตามช่อง thefadd
Follow IG และ TikTok thefadd_official
แล้วก็เพจ thefadd BlogVlog ด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก่งมาก